พ่อเมืองสระแก้วพร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเปิดจวนผู้ว่ารับสิ่งของบริจาคเพื่อใช้เป็นรางวัลในงานออกร้านมัจฉากาชาด วันรวมใจช่วยกาชาดและงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดประจำจังหวัดสระแก้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยนางเยาวรัตน์โพธิสัตว์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วได้ร่วมกันออกรับสิ่งของบริจาคจากหน่วยงานราชการภาคเอกชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาที่บริเวณสนามภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อใช้เป็นรางวัลในงานออกร้านมัจฉากาชาดวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดพร้อมจัดงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ นี้ ที่บริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานก็เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์อันดีงาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสระแก้ว สนับสนุนสินค้าในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน และหารายได้เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยต่างๆ และให้การสงเคราะห์ราษฎรที่ยากจน กิจกรรมดังกล่าวเป็นการสืบสานวัฒนธรรม เก้า อำเภอ การออกร้านมัจฉากาชาดสักการะบูชาหลวงพ่อทอง การแสดงนิทรรศการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นิทรรศการเสมือนจริง โครงการตามพระราชปณิธาน ศูนย์อาหารสะอาดรสชาติอร่อย การแสดงศิลปวัฒนธรรม การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือ โอท็อป ภายในงาน โดยนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่นำสิ่งของมาบริจาคให้ในวันนี้ การจัดกิจกรรมครั้งนี้จังหวัดสระแก้วให้ความสำคัญในการดูแลผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ รายได้จากการจัดนั้นจะนำไปช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ต่อไป สำหรับการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ณ บริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด จะไม่มีขบวนแห่กิจกรรมต่างๆประกอบด้วยการออกร้านมัจฉากาชาด การแสดงบนเวทีของแต่ละอำเภอ การเดินแบบผ้าไทย การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป การออกร้านอาหารสะอาดรสชาติอร่อย การจัดนิทรรศการเสมือนจริงตามพระราชปณิธาน นิทรรศการหน่วยงานเพื่อสร้างความสุขให้กับชาวสระแก้ว ลดภาระค่าใช้จ่ายด้วย News ยี่สิบสี่ ออนอุมาอารามศรี รุยศักดิ์ชัยรัตน์ สมศักดิ์สารการภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน